แซ่บเสดิร์ดมาอีกแล้ว สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องปองปายสุขุสุขคนครับผมแซ่บเสดิร์ดมาอีกแล้วครับผมพี่น้องกับเมนูแซ่บๆอีกแล้วครับผมพี่น้องมื้อนี้ได้เป็นตำถั่ว ปลาดุกย่างครับผมพี่น้องโอ้โห มาครับผมมาแซ่บๆนำกันกับช่างกวางแซ่บเสดิร์ดพี่น้องกับเมนูแซ่บๆอีกแล้วครับผมมื้อนี้ได้ตำถั่วได้ขนมเส้นได้ปลาดุกย่างแซ่บๆครับผมมาพี่น้องบ่ต้องเว้าหลายพี่น้องมา ลุยเลยนะครับ อืม ตำถั่วนัวๆ โอ้ย มาพี่น้องคำแรกแหงหมาน้ำกันครับผม คำแรกแหงหมาพี่น้อง อืม อืม ปลาดุกย่างตัวใหญ่ๆพี่น้อง อืม อืมเนื้อขาวๆมันๆพี่น้องอืม อืม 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 มาพี่น้องกินตำถั่วปลาดุกย่างกันนะผมแซ่บๆครับผม อือ เปิดเนื้อไหมพี่น้องอืม โอ้ย อื้อหือ อืม อื้อหือ อื้อหือ ปลาดุกไหมพี่น้อง โอ้ย อืม อืม ม่วนใส่คำใหญ่ๆโลดไปทีนี้พี่น้องเอ้ยต้องยังมากมายดอก อืม อืม อื้อหือ ต้องเพิ่มขนมจีนอีกจักหน่อยเหรอพี่น้องเอ้ยอืม อืม อืม นัวครับบัดทีนี้ อืม โคเลใส่กันโหลดบัดทีนี้พี่น้องเอ้ย โอ้ย ปลาดุกย่างมันมัน อืม อืม โอ้ย มาพี่น้องตำถั่วปลาดุกย่างครับผมแซ่บๆน้ำกัน อืม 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 โอ้ แซ่บมากๆครับผมพี่น้อง อ่ะ เบิดอีกแล้วครับผมสำหรับเมนูแซ่บเสด็จพี่น้องมื้อนี้นะครับผม ถ้ามาคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังแรงใจให้ช่างกวางแซ่บเสด็จในเด้อครับผม สำหรับมื้อนี้ช่างกวางกับเมนูแซ่บเสด็จก็ต้องขอตัวลาไปแล้วครับผมพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ